บริษัท บีลีฟ หนึ่งสี่เจ็ดเก้า อินเตอร์เน็ตเวิร์ค จำกัด มีตำแหน่งทางธุรกิจ หก ตำแหน่ง หนึ่ง ตำแหน่ง member สมัครฟรี สอง ตำแหน่ง agent ซื้อสินค้าครบ สามร้อย พี วี สาม ตำแหน่ง dealer ซื้อครบ หกร้อย พี วี สี่ ตำแหน่ง double dealer ซื้อครบ หนึ่งพันสองร้อย พี วี ห้า ตำแหน่ง President ซื้อครบ หนึ่งพันแปดร้อย พี วี หก ตำแหน่ง Exclusive ซื้อครบ สามพัน พี วี รับรายได้ เจ็ด ช่องทางดังนี้ ช่องทางที่ หนึ่ง กำไรจากการขายปลีก ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ช่องทางที่ สอง รายได้ค่าแนะนำตั้งแต่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านเป็นตำแหน่ง agent รับค่าแนะนำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ dealer รับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ double dealer รับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ President รับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และ Exclusive รับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นคือรายได้ค่าแนะนำท่านจะได้รับตามตำแหน่ง ช่องทางที่ สาม รายได้ส่วนต่างค่าแนะนำ สิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างเช่น เราอยู่ตำแหน่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูกทีมอยู่ตำแหน่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เรารับส่วนต่าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลึกตลอดสาย ลูกทีมอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรารับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลึกตลอดสาย ลูกทีมอยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เรารับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลึกตลอดสาย ลูกทีมอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรารับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลึกตลอดสาย ลูกทีมอยู่ member ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เรารับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลึกตลอดสาย รายได้ส่วนต่างนี้จะได้รับต่อเมื่อเรามีตำแหน่งเปอร์เซ็นต์สูงกว่าลูกทีมที่เราแนะนำตรง ช่องทางที่ สี่ รายได้ค่าบริหารทีม จับคู่จ่ายข้างทีมอ่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลึกตลอดสายจ่ายตามตำแหน่งดังนี้ agent รับสูงสุดวันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อวัน dealer รับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อวัน double dealer รับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อวัน President รับ สามหมื่น บาทต่อวัน Exclusive รับ สี่หมื่นห้าพัน บาทต่อวัน ช่องทางที่ ห้า รายได้ matching bonus ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ทีมงานที่คุณแนะนำตรงมีรายได้จากการจับคู่ ตำแหน่ง double dealer รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นลูก ตำแหน่ง President รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นลูก สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นหลาน ตำแหน่ง Exclusive รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นลูก รับ สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นหลาน สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นเหลน ช่องทางที่ หก รายได้จากเงินปันผลรายเดือน ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคะแนน พี วี รวมทั้งบริษัท การรับรายได้ข้อนี้เมื่อตัวเราเป็นตำแหน่ง Exclusive ที่มียอดคะแนนส่วนตัวสะสมครบ สามพัน พี วี เริ่มรับปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เดือนถัดไปและรับตลอดไป เมื่อตัวเราเป็นตำแหน่ง Exclusive แนะนำ Exclusive ซ้าย หนึ่ง คนขวา หนึ่ง คน ตัวเราปรับเป็นตำแหน่ง Star รับเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อตัวเราเป็นตำแหน่ง Star สร้าง Star ซ้าย หนึ่ง คนขวา หนึ่ง คน ตัวเราปรับขึ้นเป็นตำแหน่ง Super Star รับเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ช่องทางที่ เจ็ด เงินสวัสดิการบำนาญ All Sale สองถึงหกเปอร์เซ็นต์ ของ พี วี รวมทั้งบริษัท เมื่อตัวเราสะสมรายได้ครบ สองแสน บาท ตำแหน่งเราปรับเปลี่ยนเป็น Believe Star รับบำนาญ สองเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เดือนถัดไป เมื่อตัวเราสร้างทีมงานเป็น Believe Star หนึ่ง คน ตัวเราปรับเป็นตำแหน่ง Diamond Star รับเพิ่มอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สร้าง Believe Star เพิ่มครบ สี่ คน ตัวเราปรับเป็นตำแหน่ง Crown Star รับเพิ่มอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สร้าง Believe Star เพิ่มครบ เจ็ด คน ตัวเราปรับเป็นตำแหน่ง Crown Diamond Star รับเพิ่มอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สร้าง Believe Star เพิ่มครบ เก้า คน ตัวเราปรับขึ้นเป็นตำแหน่งสูงสุดของบริษัท Crown Ambassador Star รับเพิ่มอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพื่อรับรายได้ข้อที่ ห้า หก และ เจ็ด เพียงท่านรักษาสิทธิ์เดือนละ หกสิบ พี วี เท่านั้น ทั้งหมดคือแผนรายได้ที่สมาชิกจะได้รับ หากท่านมีข้อสงสัยเกี่ยวกับแผนรายได้ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ Believe หนึ่งสี่เจ็ดเก้า สวัสดีค่ะ